โอ้โหพี่น้องดูลูกหว้าฮะ ต้นนี้ลูกใหญ่แล้วก็ลูกดำมิดเลย ยังว่าสุกเต็มที่แล้วเดี๋ยวน้าเล็กจะลองสอยดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะเนี่ย ต้นอยู่ในสวนของโรงพยาบาลเรานะมีเยอะมาก นะมีหลากหลาย เดี๋ยวเราลองมาชิมกันหน่อยว่า รสชาติ จะหวานหรือเปล่าลูกใหญ่ๆดำๆแบบนี้ ไปเดี๋ยวน้าเล็กสอยก่อน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
อ่ะนี่ฮะน้าเล็กก็สอยมาแล้วเดี๋ยวลองชิมดูหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง ก็หวานนะหวานหวาน อืม ก็ใช้ได้ฮะนะ แต่ลูกมัน เนื้อมันน้อย เม็ดใหญ่ลูกน้อยโอ้ยเนื้อน้อย เนี่ย ก็ ชิมดูแล้วถือว่า คะแนนเต็มสิบเนี่ยให้สักประมาณห้าหรือหกเนี่ยไม่ผ่าน โอ้แต่ปากดำมากอะ ไป เอาน้าเล็กเปลี่ยนต้นแล้วนะ เดี๋ยวมาชิมอีกต้นหนึ่ง ฟันดำเลย ไม่เป็นไรฮะ ตัวนี้เนื้อหวานกว่าอร่อยกว่า แล้วก็เนื้อเยอะกว่า อืมจริงด้วยฮะ ลูกโลก หวานกว่าหวานกว่าจริง กินแล้ว ฟันดำเลยฮะเนี่ย แต่ก็เป็นเป็นผลไม้ที่แบบอยู่ในธรรมชาตินะอร่อยดีบลูเบอร์รี่ฮะนะ ลิ้นสีม่วงเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พา เลาะชิมลูกหว้าในสวนของโรงพยาบาลเนี่ย สองต้นอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย โซนสนามกีฬาเนี่ย นะเนี่ยเขาเล่น บาสเล่นวอลเลย์กันเนี่ย นะก็ ถือว่ารสชาติอร่อยกินได้ นะ ก็ถือว่า มีความสุขฮะที่ได้มีโอกาสมา ใช้ชีวิตแบบนี้นะสโลไลฟ์แบบนี้กินแบบธรรมชาติธรรมชาติกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ